Marketing ทำได้ทุกอย่าง Marketing สร้างยอดขาย จริงๆไม่ใช่นะ พี่ว่ามันเป็นองค์ประกอบที่สำคัญ แต่มันไม่ใช่คำตอบของทุกคำตอบ สวัสดีค่ะ อาคีราวิตนนท์ค่ะ ตอนนี้เป็น Head of Marketing บริษัทสบายเทคโนโลยีจำกัดมหาชนค่ะ ที่จำได้แล้วก็ถือว่าเป็น masterpiece ของเรานะคะ ตอนที่ทำ branding marketing ของช่องแกรมมี่ก็จะเป็น 4 ช่องแกรมมี่อันนี้พี่ทำแล้วก็ตอนที่ช่อง 8 rebranding ใหม่ พี่ก็อยู่ใน phasing ของการเปลี่ยนโลโก้ของตัวช่อง 8 นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คงมาเป็นที่นี่แหละค่ะ ที่สบายเทคนะคะ พี่ทำตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้เข้าตลาดหลักทรัพย์ จนกระทั่งตอนนี้เติบโตเป็นบริษัทหลักหมื่นล้านและค่ะ ตอนมัธยมค่ะ ก็พี่เรียนที่โรงเรียนสายปัญญาในพระบรมราชินูปถัมภ์นะคะคุณครูสอนภาษาไทยเขาบอกว่าให้ออกมารายงานหน้าชั้นเรียน เราก็ออกไปพูดอะไรเงี้ยค่ะ ครูก็บอกว่าเสียงดีจังเลย น่าจะเป็นดีเจนะอะไรเงี้ยเราก็เลยเอ๊ะอาชีพดีเจคืออะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่ช่วงมัธยมต้นรู้แล้วว่าตัวเองอยากเป็นอะไร จะเป็นดีเจต้องสอบคณะวารสารศาสตร์ ธรรมศาสตร์ หรือนิเทศศาสตร์จุฬาก็เลยผันตัวเองจากเด็กสายวิทย์มาเป็นเด็กสายศิลป์แล้วก็โชคดีได้เอ็นติดวารสารศาสตร์ธรรมศาสตร์ ก็เลยได้ใช้อาชีพของการเป็นดีเจตั้งแต่เรียนจบมหาวิทยาลัยอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่ามารู้จัก Marketing เนี่ยหลังจากที่ทำดีเจมาได้สัก 2-3 ปี แล้วก็อยากจะพัฒนาตัวเอง เราคงไม่ได้อยากเป็นดีเจอย่างเดียว เราอยากเรียนเพิ่ม ก็เลยไปเรียนต่อโทนิเทศจุฬาเอก Advertising ซึ่งก็ไม่ใช่ Marketing ด้วย แต่ว่าพอไปเรียนแล้วอะชอบมากเลยมันคือวิชา Marketing Strategy มันก็คือต้องเรียนรู้ Marketing ก่อน เราถึงจะทำ Advertising ได้ พอจบโทมานายก็ให้โอกาสให้ลองมาทำเป็น Marketing Manager จากวันนั้นน่ะก็เลยผันตัวเองเลือก challenge ตัวเองว่าขอทำ Marketing แล้วก็ได้เป็น Marketing Manager ตอนอายุ 26 ก็ถือว่าโอเคเรา happy แล้วก็ได้ทำเยอะแยะมากมายเลยในขา Marketing ค่ะ ถ้าให้พูดถึงคำนิยามของ Marketing อะค่ะ มันง่ายมากเลย เพราะ Marketing มันคือ instinct คน เราสื่อสารกับคน เราต้องเรียนรู้ว่าเราจะสื่อสารกับเขายังไง เราอยากจะบอกอะไรเขา เพราะฉะนั้นวิธีง่ายๆคือ ถ้าเรามีเพื่อนได้ เรารู้จักคนนั้นคนนี้ได้ เราชวนเพื่อนไปเที่ยวได้ ก็ไม่แปลกถ้าเราจะทำ Marketing ถ้าให้ scope พี่ก็จะมองว่า Marketing เป็นอะไรที่เล่นกับความรู้สึกของคน เรียนรู้กับความรู้สึกของคน แล้วก็ใช้เครื่องมือที่มันมีหลากหลายมากในโลกใบนี้เนี่ย ได้ถูกต้องค่ะ พี่ว่าคนที่ทำธุรกิจทั่วไปอ่ะสมัยก่อนมักจะไม่คิดว่าต้องมี Marketing ก็คือทำสินค้าออกมา อยากได้เซลล์มากกว่า ทำสินค้าแล้วอยากขายนะคะ พอขายได้จบแหละ แต่ว่าพอธุรกิจมันเริ่มโตขึ้น ในยุคนี้ที่มันมีความ diversity เยอะมากนะคะ มีความชื่นชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าคุณทำสินค้าออกมานะคะ โดยที่ยึดเอาตัวเองเป็นหลัก ไม่ได้รู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันชอบแบบเนี้ย ฉันก็จะขายแบบเนี้ย คุณอาจจะไม่ต้องใช้ marketing คุณใช้แค่ความชอบตัวเองก็พอนะคะ แต่ว่าทุกวันนี้เอาง่ายๆเลยจะทำขายครีมสักหนึ่งครีม ก็ต้องคิดแล้วครีมนี้ฉันขายใคร ขายคนหน้าแห้ง <laughs> ขายคนไม่ค่อยทาครีมอะไรเงี้ย นี่ก็คือ product marketing แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยความจำเป็นของทุกวันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะขยายธุรกิจให้ใหญ่ขึ้น หรืออยากจะไปขายให้มันตรงจุดขึ้น สื่อสารให้ตรงคนขึ้น Marketing ก็เป็น choice ที่สำคัญที่ควรจะต้องมีค่ะ คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิดว่า Marketing ทำได้ทุกอย่าง Marketing สร้างยอดขาย พี่ว่ามันเป็นองค์ประกอบที่สำคัญ แต่มันไม่ใช่คำตอบของทุกคำตอบ ถ้าขายของไม่ดี ต้องใช้ Marketing จริงๆไม่ใช่นะ Marketing มันเหมือนเพื่อนร่วมทางอะค่ะเผชิญโชค ขายได้ขายไม่ได้กำไรขาดทุนไปด้วยกัน แต่ว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะที่อยากทำความเข้าใจก็คือว่า ไม่ใช่ทุกปัญหาที่มันจะตอบได้ด้วย Marketing เพราะถ้าเกิดว่าของมัน ไม่ตรงใจเขาไม่ถูกใจ เขาก็ไม่ซื้อซ้ำต่อให้เราใช้ Marketing Tools มากแค่ไหนเนี่ยค่ะก็ไม่มีประโยชน์ค่ะเพราะฉะนั้นมันน่าจะต้องเป็นสิ่งที่ เป็นองค์ประกอบที่สำคัญแล้วก็ต้องช่วยๆกันค่ะ ถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนอาจจะใช้บริการของสบายเทคโนโลยี แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นบริการของสบาย จริงๆเรามีอยู่ 6 ธุรกิจนะคะ แต่เอาธุรกิจที่ทุกคนคุ้นเคยพูดถึงก่อนละกันก็คือที่เป็นเกี่ยวกับ Connect ธุรกิจที่เกี่ยวโยงกับคน ตู้เติมเงินออนไลน์ อันนี้เรามีชื่อแบรนด์ว่าตู้เติมสบาย plus เรามีตู้กดน้ำตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติในนามว่า Vending Plus นะคะ เรามีธุรกิจที่เป็นธุรกิจเครื่องกรองน้ำนะคะ อันนี้เป็นบริษัทในเครือ อีกธุรกิจใหญ่ๆ ก็คือจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของ drop off ร้านส่งรับส่งไปรษณีย์เอกชน เรามีแบรนด์ในเครืออยู่ประมาณ 6 แบรนด์ แล้วก็ตอนนี้เรามีสาขาอยู่ประมาณสัก 17,000 สาขาทั่วประเทศ อันที่ 2 คือ Enterprise and Life ถ้า Connect มันคือการติดต่อกับ Consumer Enterprise and Life ก็คือ B2B หรือ Business to Business นะคะ ถ้าวันนี้เดินเข้าไปที่ Lotus Food Court ระบบของ Food Court คือระบบของสบาย อันที่ 3 คือ Payment and Wallet ก็คือระบบรับชำระ เราก็จะมีพวกที่รับชำระผ่าน QR Payment นะคะ ผ่าน Rabbit Line Pay ผ่าน True Money ผ่าน Wallet ผ่าน WeChat เรามีทุกอย่างแพ็คใส่แพ็กเกจให้แล้วก็ใช้งานได้เลยนะคะ ส่วนอันถัดมานะคะก็จะเป็น Innotainment ธุรกิจเกี่ยวกับบันเทิงทั้งหมด บันเทิงในความหมายพี่คือรวมทั้งเกม ทำเกมที่เกี่ยวกับการออกกำลังกายที่ชื่อ Fit Token นะคะ แล้วก็มี Speed Cup แล้วก็จะมีเรื่องของ Venture เราไปลงทุนในสตาร์ทอัพต่างๆ สบายก็สามารถที่จะเข้าไป support สิ่งเหล่านี้ให้ได้นะคะ แล้วก็โตไปด้วยกัน เราใช้คอนเซปต์ว่า ใช้ชีวิตหาเลี้ยงชีวิต ตื่นยันหลับชีวิตติดสบายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถที่จะใช้ Product ของสบาย ไม่ว่าจะเป็น end user หรือว่าคุณจะเป็น business ก็แล้วแต่ค่ะ อีกธุรกิจหนึ่งก็คือ financial inclusion นะคะ เรื่องเกี่ยวกับเปิดสินเชื่อให้กับแฟรนไชส์ในกลุ่มที่คนที่สนใจอยากซื้อแฟรนไชส์นะคะ แล้วก็มีเรื่องของประกัน ไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิต ประกันรถยนต์ หรือว่าพรบมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยค่ะ หรือแม้แต่ประกันสัตว์เลี้ยงก็มี อันนี้ก็จะอยู่ในขาที่เป็นเรื่องของ financial inclusion ค่ะ จะแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนที่อยู่ในบริษัท กับส่วนที่อยู่นอกบริษัทนะคะ ส่วนที่อยู่ในบริษัทก็คือเรื่องของกลยุทธ์ในการสื่อสาร ใน Marketing มันก็จะมี Product Marketing นะคะ ก็คือเขาก็คนเป็น Product Marketing เขาก็จะต้องดูว่า Product เขาเป็นอะไร มี Target Group ยังไง ขายใครนะ ดียังไง ไม่ดียังไง แต่ว่าในฝั่งที่พี่ดูแลเนี่ยจะเป็น Marketing Communication ก็คือเอาสิ่งที่เขาคิดเนี่ย เขาก็บอกเรา เราก็มาคิดว่าโอเค ถ้าเกิดว่า Product ชิ้นนี้ ยกตัวอย่างเช่น ตู้เติมสบาย plus นะคะ อันนี้คือตู้เติมเงิน มีฟังก์ชันทำอะไรได้บ้าง อยากจะสื่อสารให้คนอื่นๆรู้ เราก็จะโอเค งั้นตู้เติมสบาย plus จะสื่อสารวิธีไหนนะ ทุกวันนี้คนกลุ่มที่ใช้จะเป็นคนต่างจังหวัดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนเข้าถึงออนไลน์ได้ เด็กกลุ่มนี้มันอาจจะเป็นกลุ่มที่อยู่ใน TikTok นะคะ หรือว่าเป็นกลุ่มที่เราอาจจะต้องไปวางป้ายให้เห็นเลยว่าเรามีตู้นี้นะ ให้บริการอะไรบ้างอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ อันนี้จะเป็น part ที่เราคุยกันข้างในนะคะ แล้วก็ดูเรื่องของทีม Marketing Communication Strategy นะคะ แล้วก็จะมีทีม Graphic Visual โดยที่พี่จะมี partner อีกหนึ่งท่านก็คือทีมของ Brand Director มาคุมเรื่องภาพลักษณ์องค์กร นั่นรวมถึง Artwork ออกไปจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็อะไรที่เกี่ยวกับ องค์กรทั้งหมด ถ้าเป็นในนามของ SABUY นั่นคืองานพี่ทั้งหมด แล้วก็ดูแลเรื่องของออนไลน์นะคะ ดูแลเรื่อง Facebook Account Line IG เว็บไซต์ ทางทีมพี่ก็จะช่วย support นะคะ อันนี้คือในบ้าน นอกบ้านก็คือเรื่องของ PR การออกข่าวประชาสัมพันธ์ทั้งหมดนะคะ ภาพข่าวเขียนข่าว ยกเว้นการดูแลสื่อ อันนี้เราก็จะมี PR agency มาคอยดูแล เพราะฉะนั้นพี่ก็จะทำงานคู่กับ PR agency นะคะ อีกส่วนหนึ่งที่อยู่กับข้างนอกก็คือเรื่องของสื่อ พี่ก็จะเป็น Media Planner เองนะคะ plan ว่าแต่ละ Product เราอยากจะขายใคร เราจะไปลงโฆษณาที่ไหน ดูเรื่องต่อรองกับ media จนกระทั่งเลยไปถึงว่าถ้าเรามี media เข้ามาถ่ายทำหรือว่าเข้ามาสัมภาษณ์ผู้บริหาร พี่ก็จะเป็นคนดู production ทั้งหมด มีอีกอันนึงค่ะก็คืออีเวนต์ เพราะว่า ใน tools มันจะต้องมีอีเวนต์อยู่แล้ว ก็พี่ก็จะดูแลอีเวนต์ตั้งแต่ต้นทางจนปลายทางจนถึง set up ไป run คิวต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ อันนั้นก็จะเป็นหน้าที่หนึ่งที่ต้องดูเหมือนกัน เราจะรู้ก็ต่อเมื่อเราลงมือทำ ตอนวางกลยุทธ์เนี่ยทุกอย่างมันคือการตั้งสมมติฐาน ว่าสินค้าแบบนี้กลุ่ม Target ที่เขาบอกมาแบบนี้ มันเหมาะที่จะทำอะไรนะคะ เช่นสมมุติว่าถ้าพูดถึงเรื่อง ร้านไปรษณีย์ขนส่งเอกชนเนี่ยค่ะ กลุ่ม Target เนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ ดังนั้นการสื่อสารณช็อปเป็นเรื่องสำคัญ การยิง ad แล้วพอเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเงี้ยค่ะ มันก็จะมี Data ว่าโอเค พฤติกรรมแบบนี้ กลุ่มคนแบบนี้ เราเลือก tools แบบนี้แล้วมัน work นะคะ และหลังจากนั้นเราก็ทดลองแล้ว เป็นเรื่องของจริงแล้ว เหมือนสอบแล้วได้ประกาศผลสอบอะค่ะว่าผลสอบมันใช่ไหมอะไรเงี้ย ถ้ามันไม่ใช่ก็ work back กลับมาดูว่า เอ๊ะ เราพลาดตรงไหน อะไรที่มันไม่ถูกต้องบ้างอะไรเงี้ยค่ะ พี่ถูกสอนมาตั้งแต่เริ่มทำงานนะคะว่าจะต้องไม่พูดคำว่าไม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลารับโจทย์อะไรอะค่ะคิดก่อนเราก็เลยกลายเป็นคนที่ค่อนข้าง strict กับลูกน้องมากว่า ไม่ได้ไม่ได้อะมันต้องได้เพราะฉะนั้นเนี่ยหาวิธีแล้วกันว่ามันจะได้วิธีไหนถ้า work จนสุดทางแล้วมันไม่ได้พอมองย้อนกลับไปอ่ะจะรู้สึกว่าอ๋อไอ้วันที่เราบอกว่าเรา work สุดทางมันเต็มที่แล้วมันไม่ได้อ่ะถ้าเทียบกับ day one ที่เราบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้อ่ะโหเราเดินมาไกลมากแล้วอ่ะ และอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่พี่ยึดมาตลอดว่าโอเคมันไม่ได้ไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ ทักษะสำหรับคนที่สนใจทำการตลาดนะคะ อันแรกเลยพี่อยากให้เป็นคนที่เปิดโลกกว้างๆเราต้องรู้ให้เยอะมากรู้ทุกๆอย่างแต่บางอย่างมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราสนใจเราไม่จำเป็นต้องรู้ลึกก็ได้ แต่เขาพูดอะไรเราต้องเข้าใจเพราะว่าเราต้องรู้เท่าทันเทคโนโลยีเท่าทันไลฟ์สไตล์คนถ้าเราเป็น marketing ที่ไม่เรียนรู้เลยเราก็จะเป็น marketing ที่อยู่ในกรอบเป็นกบในกะลาแล้วเราจะสื่อสารกับใครเราพูดกับตัวเองเหรอแล้วมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมเราพูดกับคนอื่นเพราะนั้นเราก็ต้องเปิดโลกอันนี้ให้กว้างขึ้นนะคะแล้วก็อย่ากลัวที่จะ ทดลองตั้งสมมติฐาน วางแผนปฏิบัติการทดลองแล้วก็สรุปผล มันคือขั้นตอนเหล่านี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่เริ่มคิดไม่เริ่มทดลองแล้วเราจะได้ผล ได้ยังไงแล้วก็ถัดมาเลยการตลาดไม่ได้ success 100% เสมอไปนะคะ การตลาดมีผิดพลาดได้เพราะนั้นก็อย่ากลัวที่จะพลาดเพราะถ้าหนูจะไม่พลาดคือหนูไม่ทำอะไรเลย ตอนนี้เราอยู่กันที่นี่ค่ะที่ Mark Creative House นะคะเรามีงานจัดงานแถลงข่าวเป็น Virtual Conference ค่ะงานแถลงข่าวผลประกอบการไตรมาสที่ 3 ของกลุ่มสบายนะคะซึ่งถือว่าเป็นงานใหญ่งานหนึ่งเหมือนกัน วันนี้จะวุ่นวายขนาดไหนจะสนุกสนานขนาดไหนเดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ ก็หลังจากที่เข้ามาที่สตูดิโอแล้วนะคะอย่างแรกที่ต้องทำก็คือต้องเคลียร์สคริปต์นะคะเคลียร์ agenda ทั้งหมดเนื่องจากว่าเมื่อคืนมันมีการเปลี่ยนแปลงฉุกละหุกนิดหน่อยนะคะก็เดี๋ยวเราไปเคลียร์สคริปต์กันค่ะ ถึงผลประกอบการไตรมาสที่ 3 ไล่ไปเป็นอันดับแรกค่ะ ไม่ก็ว่าน่าจะดีกว่าป่ะคะ
อยู่นานเลย
เดี๋ยวต้องดูว่าแกจะพูดประมาณไหน <laughs> ยังไม่รู้เหมือนกันแต่อาจจะแค่มีเจาะ Q&A ข้างหลังหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะตอนนี้เป็น key visual ใช่ไหมครับเราก็อยากให้มันขยับแค่อันเดียวอะครับ เป็นโลโก้สบาย
นี่เป็น 2 คนทีมงานของเรานะคะ วันนี้ก็จะเป็นน้อง PR ทั้ง 2 คนนะคะตาจะโหลๆนิดนึงเพราะว่าเมื่อคืนนี้ตีหนึ่งเพิ่งส่ง press release กันนะคะ แต่ก็ยังไม่เสร็จ เดี๋ยววันนี้ก็ต้องให้เขาทำงานกันต่อนะ
ทำทุกอย่างใน part ของประชาสัมพันธ์ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของข่าวอะค่ะ
เขียนข่าว
เตรียมข่าวจัดข่าวคุยกับสื่ออย่างที่เราเข้าใจกัน
ก็รับบีฟข้อมูลมาค่ะแล้วก็มานั่งเขียนข่าว พยายามย่อยข้อมูลที่ยาวๆที่สุดของทางสบายให้รู้เรื่องที่สุด ค่ะ
ใช่เขาเจอไปเมื่อวานเพิ่งจะได้ข้อมูลนะคะ เพราะว่าเพิ่งประชุมกันเสร็จเรียบร้อย ได้ข้อมูลกันไปตอนเย็นๆเนาะเย็นๆเย็นเย็น
6 โมงเย็น
<laughs> เย็นเย็น
โมงเย็นค่ะ
แล้วก็พี่ก็ไลน์ตามว่าสัก2 ทุ่มเสร็จยังหน้าอะไร <laughs> ปะผู้บริหารค่ะ จะแต่งหน้าทำผมห้องนี้นะคะ นัดผู้บริหารไว้8 โมงผู้บริหารก็ร้องจากเหมือนกัน <laughs> เช้ามากเลยอะแต่อันนี้ก็ต้องเห็นใจค่ะ เพราะว่าทุกท่านก็จะประชุมแบบดึกดื่น แล้วก็เมื่อคืนนี้อย่างที่บอกว่าส่งงานกันตอนตีหนึ่งเนี่ยค่ะ ก็ยังอ่านกันอยู่เลยนะคะ ก็เดี๋ยวต้องดูว่าผู้บริหารจะตาโหลขนาดไหนเหมือนกันนะคะ ค่ะนี่เป็นทีม Marketing คุณภาพของเรานะคะสองท่านนี้เป็นทีมกราฟิกนะคะ กราฟิกพวกนี้ก็จะใช้ในเป็น Presentation วันนี้ของผู้บริหารทั้งหมด เมื่อกี้นี้ที่บอกว่าเตรียมสคริปต์ต้องแก้ไข ต้องมีแก้ฉุกเฉินก็ทุกคนกำลังสร้างโรงงาน Marketing Manager ของเราค่ะ คุณท็อปโชว์หน้า <laughs> คุณท็อปก็จะช่วยดูต่อจากพี่อย่างที่บอกว่าวันนี้นี่มันจะมีค่อนข้างฉุกเฉินนิดนึงนะคะ ถัดจากพี่ก็ต้องเป็นคุณท็อปแหละในการที่ช่วยดูคิวต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ เมื่อกี้ก็เล่าให้คุณท็อปฟังแหละว่าใน part sequence มันต้องมีอะไรบ้างนะคะ นี่ ห้องสตูจะอยู่ห้องนี้ค่ะ แล้วก็ ห้องนี้จะเป็นห้องที่เดี๋ยวเราจะต้อง standby ผู้บริหารนะคะเชิญค่ะ อันนี้ก็สำหรับผู้บริหารที่ยังไม่ได้เข้าซีนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นกองบัญชาการแล้วกันค่ะ บรรดา PR นะคะ แล้วก็ทีมงานบางส่วน เมื่อกี้ที่เคลียร์สคริปต์ไปก็มีหลายอย่างต้องแก้เหมือนกัน ก็เดี๋ยวเรามาแก้กันที่ห้องนี้นะคะ อันนี้ก็ในสตูของเรานะคะเดี๋ยว พี่ก็ต้องไปอยู่ในนั้นเหมือนกันถ้าอยู่ในห้องนู้นวันนี้หน้าที่พี่นะคะก็คือคุมงานทั้งหมดวันนี้นะคะว่ารันคิวต่างๆจะเกิดอะไรขึ้นตอนไหนยังไงพูดอะไรบ้างแต่ว่าวันนี้มีหน้าที่ฉุกเฉินหนึ่งอันค่ะเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้พิธีกรที่เราคุยไว้ เขาบังเอิญเสี่ยงที่จะเป็นโควิดอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าเราไม่มีพิธีกรเพราะฉะนั้นเมื่อกี้นี้ก็เลยวุ่นวายนิดนึงเพราะว่าจะต้องเคลียร์สคริปต์ใหม่อะไรเงี้ยค่ะแล้ววันนี้พี่ก็เลยรับบทหน้าที่ว่าจะต้องเป็นพิธีกรฉุกเฉินแต่ว่า ไม่ได้พูดนะคะไม่กล้าออกหน้า <laughs> ก็เดี๋ยวพี่ก็จะ voice off scene เข้าไปค่ะอันนี้ก็เป็นหน้าที่เพิ่มมาเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะยุ่งนิดนึง ค่ะ ค่ะแล้วก็ห้องนี้นะคะเมื่อกี้เราเห็นห้องโล่งๆเนอะตอนนี้ทีมงานกำลังเตรียมงานกันอยู่นะคะก็อันนี้ก็ติดต่างว่าเป็นผู้บริหารยืนตรงนู้นนะคะแล้วก็ทีมนี้จะเป็นทีมควบคุมการผลิตทั้งหมดนะคะก็จะมีตั้งแต่เสียงนะคะ Visual Graphic นะคะ Mixer ควบคุมแล้วก็ตรงนี้เราใช้กล้องทั้งหมด3ตัวนะคะแล้วก็จะมี พวกจออะไรต่างๆที่จะต้องให้ผู้บริหารเขาเห็น สคริปต์เห็นอะไรพวกนี้ค่ะ กำลังยุ่งกันอยู่กำลังยุ่งกันอยู่ ข้างบนไม่แก้ถูกไหมพี่รายได้1157โกยกำไร501รายได้ทะลุเป้า 2,600 พี่ยังเอาอยู่ปะหนูว่าของน้ำเงิน <laughs> ตลอดดีพี่ ขอเรียนเชิญทุกท่านพบกับคุณชูเกียรติ รุจนพรปจีประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทสบายเทคโนโลยีจำกัดมหาชน อันเนี้ยพี่ชูกับพี่ๆสองท่านจะมานั่งด้วยกันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะท่านสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่งานแถลงข่าวสบาย Quality Performance
นะครับวันนี้เองเนี่ยก็เป็น
เรากำลังจะนำทุกท่านเข้าสู่สบาย Quality Performance ณ บัดนี้ค่ะ ทราบในวันนี้ไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังแน่นอนค่ะ ทุกท่านสามารถติดตามผลงานของกลุ่มสบายได้อย่างต่อเนื่องผ่านทางเว็บไซต์ของสบายเทคโนโลยี .com นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สำหรับงานวันนี้นะคะก็ค่อนข้างตรงไปตามที่ plan นะคะมีฉุกละหุกนิดหน่อยจากเมื่อวานที่ มีเรื่องพิธีกรมาไม่ได้ฉุกเฉินอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็เปลี่ยนสคริปต์แล้วก็นั่ง brief กันใหม่ก็โอเคค่ะทุกอย่างไปได้ตามที่ คาดหวังเรียบร้อยดีค่ะ หลังจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของการส่งข้อมูลของการแถลงข่าวทั้งหมดในวันนี้ให้กับสื่อมวลชนนะคะ แต่ก็จะมี part ของ น้องๆ PR เขาจะเข้ามาช่วยนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะเป็นเพิ่มเติมเรื่องของถ้ามีต้อง support ข้อมูลอะไรเพิ่ม ถ้าสื่อขอเพิ่ม อันนี้ก็เราก็ต้องทำงานเตรียมเข้าไปนะคะ แต่ถ้าสำหรับงานในวันนี้กับงานในโปรเจกต์งานแถลงข่าวนี้ก็ทุกอย่างก็ complete ในวันนี้แล้วค่ะ สำหรับปกติใน 1 วันนะคะ ก็จะไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกวันค่ะ จะเฉพาะวันที่มีงานแถลงข่าวหรือมีอีเวนต์เกิดขึ้นก็จะวุ่นวายแบบนี้พอสมควร แต่ว่าถ้าเป็นตามปกติก็จะอยู่ออฟฟิศแล้วก็ประชุมกับในทีมนะคะ แล้วก็นอกนั้นก็เป็นเรื่องของการนั่งทำงานเองและการทำโปรเจกต์ทำ Presentation ทำ strategy ใน part ที่เราช่วยน้องๆดูแลค่ะ ก็ในการจัดตารางนะคะหลักๆแล้วเนี่ยโดยมากแล้วเอาอย่างวันนี้ก่อนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเราจะจัดงานแถลงข่าวกันไม่อังคารก็พุธหรือพฤหัส เพราะฉะนั้นเนี่ยใน1อาทิตย์เนี่ยมักจะวุ่นวาย อังคารพุธพฤหัสนะคะ แต่ว่าสำหรับวันจันทร์เนี่ยจะเป็นวันที่เซตไว้สำหรับ Meeting Executive ทั้งหมดนะคะ นั่นหมายความว่าเราก็จะมี Meeting ตั้งแต่ Meeting Board Meeting กลุ่มบริษัทนะคะ เพื่อที่จะอัปเดตงานของฝั่งการตลาด แล้วก็ฟังว่าแต่ละธุรกิจเขาว่ายังไงบ้าง เป็นอัปเดต weekly นะคะ แล้วก็ส่วนวันพุธเนี่ย พุธนี่จะทำงานถึงดึกนิดนึง เพราะว่าเราก็จะมีประชุม Product ทั้งหมดในกลุ่มบริษัทเนี่ย แต่เป็นอาทิตย์เว้นอาทิตย์ก็จะเป็นวันพุธช่วงค่ำๆประมาณ 2 ทุ่ม ก็จะเป็น internal กันเองสำหรับทีม Marketing นะคะว่ามีอะไรที่เราต้องอัปเดตจากวันจันทร์วันอังคารให้กับทีมทราบในวันพุธบ้าง วันพุธก็จะเลิกงานประมาณสัก 4 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นอกนั้นก็วันศุกร์ก็จะสบายๆหน่อยเป็นแบบเก็บ collect ข้อมูล 1 อาทิตย์ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ที่เห็นทั้งหมดนี้นะคะก็คือการทำงาน 1 วันของอาชีพ Marketing หรือว่านักการตลาดนะคะ ค่ะสำหรับน้องๆที่สนใจอาชีพการตลาดหรือว่า Marketing นะคะ สามารถดูรายละเอียดอาชีพนี้ได้เต็มๆเลยค่ะที่ edukey.me นะคะ